สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ BYD เซลล์นุ้ยนะคะสำหรับวันนี้นะคะนุ้ยจะพามาชมเจ้าตัว Dolphin Extended Range นั่นเองนะคะ รุ่นนี้ราคาอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ คันที่นุ้ยจะพามาชมนะคะ คันด้านข้างคันนี้ค่ะ เป็นสีเทาดำนะคะ ตัดกับสีดำนะคะสำหรับตัว สำหรับตัว Extended Range นะคะ ตัวนี้สีรถของเขานะคะ จะเป็นสี two-tone นะคะ มีให้ทั้งหมดสี่สีด้วยกันนะคะ จะมีสีเทาดำนะคะ คันที่นุ้ยจะพามาชมนะคะ ชมพูเทานะคะ ฟ้าเทานะคะ แล้วก็ตัวขาวเทาค่ะ ความจุแบตเตอรี่นะคะ จะอยู่ที่ หกสิบจุดสี่แปด กิโลวัตต์อาวนะคะ แรงบิดนะคะให้ถึง สามร้อยสิบ นิวตันเมตรกันเลยนะคะ ในส่วนของแรงม้าจะอยู่ที่ สองร้อยสาม แรงม้าค่ะ มาชมที่ด้านนอกตัวรถกันเลยนะคะ ด้านนอกตัวรถนะคะ ก็จะคล้ายๆกับตัว Standard Range นะคะ ก็คือตัวของเรานะคะจะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์มาให้ตั้งแต่ตัว Standard กันเลย สีของตัวฝากระโปรงหน้ารถก็จะเป็นสีดำนะคะดำเงาแบบนี้นะคะ ตัดกับตัวสีตัวรถก็คือสีเทาดำแบบนี้ ตัวไฟจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟหน้าจะเป็นแบบอัตโนมัติแล้วนะคะ ลวดลายของด้านหน้านะคะ มีสัญลักษณ์โลโก้ BYD แบบนี้นะคะ สีทางด้านนี้ก็จะเป็นสีดำเงานะคะ แล้วก็มีลวดลายมาให้นะคะ ตัวกล้องด้านหน้านะคะ จะอยู่ทางด้านนี้นะคะ แล้วก็พร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านล่างนะคะ มาให้ถึง สี่ จุดด้วยกันนะคะ สีของตัวกันชนด้านหน้านะคะ จะเป็นสีดำเงานะคะ ตัดกับสีตัวรถแบบนี้เลยนะคะ ตัวแม็กจะเป็นขนาดขอบ สิบเจ็ด นะคะ แม็กก็คือจะเป็นสี two-tone แบบนี้เลยนะคะสีแม็กนะคะจะเป็นสีเดียวกับสีตัวรถนะคะ แล้วก็เป็นสี two-tone ด้วย ตัวชาร์จนะคะ ตัวนี้จะอยู่ทางด้านหน้านะคะ ในส่วนของตัวชาร์จตัวนี้นะคะ รองรับทั้ง เอ ซี นะคะ แล้วก็แบบ ดี ซี ด้วยนะคะทางด้านนี้ค่ะ สามารถชาร์จได้ทุกตู้เลยนะคะ อันนี้ก็คือเพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้านะคะ เวลาหาที่ชาร์จนะคะสำหรับตัว BYD ของเรานะคะ หลังคาด้านบนนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำเงานะคะ แบบนี้นะคะ ด้านบนตัวนี้นะคะจะเป็นแบบกระจกนะคะ ตัว Extended Range นะคะ หลังคานะคะจะเป็นแบบ glass roof นะคะ สามารถนอนดูดาวได้เลยนะคะ รถของเรานะคะ สามารถสตาร์ทรถและนอนในรถนะคะ ไม่อันตรายเลยนะคะสำหรับสายแคมปิ้งสายท่องเที่ยวนะคะ อันนี้ก็สบายๆเลยนะคะ ตัวกระจกมองข้างเป็นสีดำเงาแบบนี้ค่ะ ตัวนี้ก็จะมีตัวแตะการ์ดนะคะสำหรับตัว เอ็น เอฟ ซี การ์ดนะคะ มีมาให้ทุกรุ่นเลยนะลวดลายด้านข้างนะคะ แล้วก็ตัว body นะคะ จะเท่ากับตัว Standard Range เลยนะคะลวดลายก็คือเหมือนโลมากระโดดลงน้ำนั่นเองนะสำหรับระบบความปลอดภัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ บี เอส นะคะ อี เอส พี นะคะ ที ซี เอส นะคะ ตัวนี้ก็จะมีมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวระบบช่วยเบรกฉุกเฉินนะคะ อันนี้ก็มีมาให้ครบเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะของเรานะคะยังมีตัว Adaptive Cruise Control นะคะ แบบรักษาระยะห่างนะคะ มาให้ด้วยนะคะ ทุกรุ่นเลยนะคะสำหรับมาดูด้านหลังตัวรถเลยค่ะสำหรับด้านหลังตัวรถนะคะ ตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์นะคะ มาให้ทั้งหมด สี่ จุดด้วยกันนะคะ จะเหมือนกับตัว Standard Range เลยนะคะ แล้วก็ตัวกล้องมองหลังนะคะ จะอยู่ทางด้านนี้นะคะ สีของกันชนด้านหลังนะคะ จะเป็นสีดำเงานะคะ ตัดกับตัวสีตัวรถแบบนี้นะคะ ตัวฝาท้ายนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบอัตโนมือเหมือนกันนะคะ เหมือนตัว Standard เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าเราพับเบาะไปแล้วนะคะ ค่อนข้างกว้างมากๆเลย สามารถนอนในรถได้เลยนะคะ เดี๋ยวนี้จะพับเบาะให้ลูกค้าดูกันนะคะ ตัวไฟท้ายนะคะ ลวดลายนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เหมือนกันกับตัว Standard เลยนะคะ เดี๋ยวมาชมนะคะ ด้านในตัวรถนะคะ ว่าด้านนอกนะคะ เป็นสีเทาดำนะคะ แบบนี้ด้านในจะเป็นสีอะไรนะคะ มาชมด้านในตัวรถเลยค่ะสำหรับด้านนอกนะคะ เป็นสีเทาตัดสีดำแบบนี้นะคะ ด้านในก็จะเป็นสีดำนะคะ ในส่วนของตัวเบาะตัวนี้ก็จะเป็นเบาะหนังนะคะแล้วก็หน้าสัมผัสนะคะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นเหมือนกำมะหยี่นะคะ ตัวนี้นะคะจะมีระบบระบายอากาศที่ตัวเบาะด้วยสำหรับเบาะก็คือจะเป็นปรับไฟฟ้านะคะ ตัวตัวพวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะ ในส่วนของฟังก์ชันนะคะ ตัวนี้จะเป็น Adaptive Cruise Control นะคะ สามารถตั้งที่พวงมาลัยได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เอาไว้ปรับตัวจอนะคะ สามารถปรับหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ถนัดแบบไหนปรับแบบนั้นได้เลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ หน้าจอก็จะโชว์ว่าแบตเตอรี่นะคะของลูกค้านะคะ เหลืออีกกี่เปอร์เซ็นต์วิ่งได้อีกเท่าไหร่ แล้วก็ตัวโหมดการขับขี่นะคะ ว่าตอนนี้เราตั้งในโหมดอะไรนะคะ ตัวนี้เราตั้งอยู่ในโหมด normal นะคะ ก็จะมีนะคะ normal แล้วก็ตัว eco นะคะ แล้วก็ตัว sport นะคะ sport ก็จะเอาไว้ขับแบบเอาไว้ซิกแซกนะคะ อยากแบบปืดปาดนิดนึงนะคะ แต่ถ้าลูกค้านะคะยังไม่ชินกับรถไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแนะนำเป็นโหมด Eco นะคะ ก็จะให้ความหน่วงนะคะ เหมือนเราขับรถน้ำมันเลยค่ะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นการควบคุมตัวเครื่องเสียงนะคะ แล้วก็รับสายวางสายแล้วก็การสั่งงานด้วยเสียงนะคะ โหมดทางด้านนี้ก็คือจะเอาไว้ปรับโหมดที่ตัวหน้าจอกลางค่ะ เวลาที่เราเชื่อมต่อเอ่อ Android Auto หรือ Apple CarPlay นะคะ อยากกลับมาโหมดเดิมนะคะ โหมดหลักของหน้าจอก็สามารถปรับที่พวงมาลัยได้เลยนะคะ รุ่นนี้นะคะจะมีตัวแท่นชาร์จไร้สายนะคะ มาให้ด้วยนะคะสำหรับตัว Extended Range นะคะ มีช่องวางแก้วค่ะ แล้วก็ตัวเบรกมือไฟฟ้านะคะ ตัวออโต้โฮนะคะ ด้านล่างก็จะมีช่องนะคะสำหรับเก็บของวางของนะคะได้เยอะเลยนะคะ ตัวต่อสายนะคะ ยู เอส บี นะคะ แบบ Type A และ Type C มีมาให้ด้านล่างนะคะ แล้วก็ที่เสียบ เอส ดี card นะคะ พร้อมกับช่องต่อไฟ สิบสอง โวลต์นะคะ มีมาให้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังตัวรถกันค่ะ ด้านหลังนะคะค่อนข้างกว้างขวางกันเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะตัวใหญ่แค่ไหนก็นั่งสบายมากเลยค่ะ ตัวเบาะของเรานะยังรองรับสรีระของร่างกายนะไก่ๆก็ไม่เมื่อย ด้านมีที่วางแขนนะคะ ลูกค้าจะใช้วางแขนหรือวางแก้วก็ได้นะคะ ตัวที่ชาร์จตัวนี้นะคะ จะมีช่องต่อสายนะคะ ยู เอส บี Type A Type C มีให้ครบเลยนั่งหลังก็สะดวกสบายนะคะ เล่นมือถือชิลๆเลยนะคะ อันนี้นุ้ยถ่ายจากด้านในรถนะคะสำหรับหลังคานะคะ ตัวนี้นะคะเป็น glass roof นะคะ อย่างที่นุ้ยแจ้งนะคะ ตัวนี้ลูกค้าสามารถนอนดูดาวได้เลยนะคะ สบายๆนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจรถ BYD ของเรานะคะ ทุกรุ่นเลยนะคะ โทรมาคุยรายละเอียดนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เก้า หก สอง หก เก้า เก้า สอง นะคะนุ้ยจะทิ้งเบอร์และ ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้ในคลิปด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่เพิ่งเข้ามาชม ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง BYD เซลล์นุ้ยด้วยนะคะ เดี๋ยวนุ้ยจะอัปเดตคลิปนะคะ ลงให้เรื่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลิป short นะคะ หรือว่าคลิปเต็มแบบนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ